อย่านะ
องค์ชาย เราจะต้องล่าถอยเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ข้าขอโทษนะเฮเลนาข้าบอกพวกเขาไม่ได้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ ฝ่าบาทเจ้าชายอีรัสมาถึงแล้วพร้อมกับกองกำลังสองหน่วยพะยะค่ะเราควรให้ความช่วยเหลือแก่ซาก้าหรือไม่พะยะค่ะ ถอยทัพซะ
อีรัสอายุสิบเจ็ดปีพี่ชายฝาแฝดของเฮเลนา
เฮเลนาเฮเลนา
อีลัส
เฮเลนาข้ากลับบ้านแล้ว
เมืองนิรันดร์อันเป็นต้นแบบของอารยธรรมมนุษย์ถูกปกคลุมไปด้วยความกลัวของการสังหารหมู่และความรุนแรงเป็นครั้งแรก เปลวเพลิงโหมกระหน่ำห้าวันห้าคืนก่อนที่จะดับลง ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามพัน คนและผู้คนอีกนับแสนไร้ที่อยู่ ดังนั้นข้อตกลงสันติภาพระหว่างจักรวรรดิธีโอดอร์และราชอาณาจักรซากาเรียนถือเป็นโมฆะ อย่าไปนะ เขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว เขาจะไม่กลับมาอีกเลย ลาทีออ ลาทีออ ลาทีออ
องค์หญิงทรงเป็นแบบนี้มาสองสามวันแล้วพะยะค่ะ น้ำเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยน้ำตาเสมอและพระองค์ก็ยังนอนไม่หลับในเวลากลางคืน ใครทำให้น้องสาวสุดที่รักของข้าร้องไห้ได้ขนาดนี้กัน ข้าจะโยนเจ้านั่นลงทะเลเพื่อไปเป็นอาหารปลาอย่างแน่นอน
ท่านพี่
เข้านอนเถอะนะเฮเลนา ความโศกเศร้าและความทุกข์ทรมานทุกรูปแบบจะผ่านไปในไม่ช้า ข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าและ ปล่อยให้เจ้าโศกเศร้าอยู่เพียงผู้เดียว หลังจากการตรวจสอบอาวุธและศพของผู้ก่อเหตุแล้วกระหม่อมได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วพวกกลุ่มเหล่านี้ประกอบด้วยทหารรับจ้างเป็นส่วนใหญ่และทหารชาวซาแกเรียนอีกเล็กน้อย คืนนั้นพวกนี้ได้ซ่อนตัวอยู่ที่รูปปั้นเทพีแห่งชัยชนะและเข้าไปในเมืองพร้อมกับเรือไทอัมและพวกนี้ก็เปิดฉากโจมตีระหว่างงานเลี้ยงขณะที่ทหารของเราละเลยการป้องกัน เนื่องด้วยรูปปั้นดังกล่าวเป็นของขวัญจากจักรวรรดิตะวันออกเราจึงได้สรุปว่าการโจมตีในครั้งนี้ได้รับการวางแผนโดยอาณาจักรซาแกเรียนและจักรวรรดิตะวันออกพะยะค่ะ น่ารังเกียจนัก ไอเด็กบ้านนอกซากาเลียนนั่นก็ดียังไงที่ร่วมมือกับไอชั่วช้าสามัญเนี่ยและสมคบคิดกับข้า
ฝ่าบาทเพคะ อย่าโกรธไปเลย มันไม่ดีต่อสุขภาพของพระองค์นะเพคะ
หลังจากที่กระหม่อมอาศัยอยู่ในซาก้ามาหลายปี กระหม่อมจึงได้เรียนรู้ว่ากษัตริย์ของพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนสันติภาพ การปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งของเขาพะยะค่ะ อย่างไรก็ตามลูกชายคนโตของคามูเป็นคนทะเยอทะยานและได้คบหากับเนีย หลังจากที่กระหม่อมได้คาดการณ์ความเคลื่อนไหวของเขาแล้ว กระหม่อมก็ทรงได้รีบถอยทัพออกจากอาณาจักรซาก้าในคืนนั้น เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ยังไม่ต้องสงสัย โชคดีที่เจ้ากลับมาพร้อมกับกำลังเสริมทันเวลา ช่วยปกป้องอาณาจักรของเราจากการทำลายล้าง ข้าจะตอบแทนพวกมันสามเท่าสำหรับความอับอายนี่ กระหม่อมเชื่อว่าสิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับแรก คือการเอาใจเหยื่อมากกว่าการโต้กลับพะยะค่ะ การทำเช่นนี้จะทำให้เราสามารถป้องกัน การก่อกบฏไม่ให้เกิดขึ้นภายในเมืองได้ ขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางแพ่งจากการลุกลามจากต่างชาติได้ด้วยพะยะค่ะ เราจะทำตามที่เจ้าพูด อิลัสเจ้าช่างเป็นลูกชายที่โดดเด่นของข้าจริงๆ
บ้าจริง เนี่ยสัญญาว่าจะสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของลูกชายข้าเมื่อเราบรรลุเป้าหมายแล้ว ข้าไม่คาดคิดเลยว่าอีลัสจะยอมทำอย่างนี้ ดูสิ ทั้งสองคนวาดภาพความกตัญญูกตเวทีต่อหน้าต่อตาข้า พวกที่นั่งในรั้ววุฒิสภา ตอนนี้กำลังเอ็นเอียงไปทางอีลัส ด้วยอิทธิพลจากครอบครัวมันดา และกลุ่มของอาจารย์มุลเลอร์ ลูกชายของข้าจึงไม่มีโอกาสเลย
อย่าห่วงเลย ไม่ว่าพวกมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน เราก็สามารถจัดการพวกมันได้อยู่แล้ว พาเขาเข้ามาที่นี่ ชายผู้นี้อ้างว่าเขาเห็นอาจารย์มูลเลอร์ปล่อยองค์รัชทายาทแห่งซากาเลียนไป